หนูก็คิดว่าเป็นตัวแทนของคนไทย เอาซอฟต์พาวเวอร์มาโชว์ศักยภาพสู่สายตาทั่วโลกให้รับรู้ หนึ่งชั่วโมงก็จะประมาณ เจ็ดพัน เยน หลักแสนอยู่ค่ะ เธอจะนวดให้ฉันได้เหรอ มันเป็นท่าที่สามารถใช้ได้จริงหรือเปล่า เขาจะประหม่าเราไว้ก่อนละ ใครจะบอกว่ามาทำงานต่างประเทศแล้วสบาย ดูตัวอย่างไว้ก่อนนะคะ เราเป็นคนไทยมาทำงานญี่ปุ่น คนบ้านเราเนี่ยค่ะจะมองเราละว่าเธอไปทำอย่างนั้นหรือเปล่า อยากลบภาพที่ไม่ดีไปนิดนึงก็ยังดี อยากจะเผยแพร่นวดไทยไปแบบในวงกว้างๆ รู้สึกดีใจมากค่ะ รู้สึกแบบช็อก เพื่อนๆก็แบบที่มาเชียร์ก็แบบร้องไห้ทุกคน หนูก็คิดว่าเป็นตัวแทนของคนไทยที่สามารถเอาซอฟต์พาวเวอร์มาโชว์ศักยภาพนวดไทยสู่สายตาทั่วโลกให้รับรู้อย่างเงี้ยค่ะ Asian Massage Championship เป็นรายการของเอเชียค่ะ ที่จัดที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น นวด oil นวดตัว Body Care Face Massage แล้วก็มีประเภทนวดไทย คนบราซิล คนแขกอะไรเขาก็มาแข่งนะคะ กฎกติกาก็คือข้อแรกต้องนวดตามหลักของนวดไทย คุณเดินเส้นถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็สรีรวิทยาของลูกค้าเนี่ยคุณมีการยืดตรงตามหลักองศาได้หรือเปล่า วิธีการดูแลลูกค้ามีความใส่ใจไหม เขาก็จะตรวจดูความเรียบร้อยดูเล็บดูผมดูอะไรอย่างนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็ท่านวดมันเป็นท่าที่ล่อแหลมหรือเปล่า สามารถใช้ได้จริงหรือเปล่า ถ้าสวยอย่างเดียวก็โดนตัดคะแนน ถ้ามันไม่โดนจุดก็โดนแบบตัดคะแนน กรรมการที่ญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะ fix มากๆเลย การเตรียมตัวก็คือหนึ่งการออกกำลังกายค่ะ ยก weight squat การที่จะทำให้ movement smooth เนี่ยค่ะ มันจะต้องอาศัยกล้ามเนื้อที่แข็งแรงด้วย มีฝึกสมาธิด้วยค่ะ แหวนจะเป็นคนที่ทำสมาธิตอนนวดด้วย เพราะว่าเราจะสามารถสัมผัสได้ถึง อ๋อ มัดกล้ามเนื้ออันนี้ตึงนะ เวลาที่ไปถึงสนามจริงเราไม่สามารถเลือกหุ่นได้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกซ้อมไปหุ่นตัวเล็กตัวใหญ่ตัวอ่อนตัวแข็งเราต้องทำได้หมด เราต้องซ้อมมาดีค่ะ แล้วก็ apply ท่าที่เราจะสามารถใช้ได้ณตอนนั้นด้วยค่ะ จากที่หนูดูมานะคะ คนที่นวดไทยเก่งรองจากไทยก็คือคนญี่ปุ่นค่ะ แบบบางท่านเรียน ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปีฝังไปอยู่ที่ประเทศไทยเลยค่ะ แบบหนูยังกลับบ้านปีละครั้งสองครั้ง แต่เขาไปทุกเดือนโอ้แบบจริงจังหนักมากอะคนญี่ปุ่น therapist ที่ญี่ปุ่นคือหายากมาก เมืองนี้คนไทยนี่แทบจะไม่มีเลยค่ะ จังหวัดของหนูมีหนูเป็นคนไทยที่นวดไทยคนเดียว เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม เขาชอบแบบไหนเราก็ต้องทำสไตล์ให้ตอบโจทย์กับลูกค้าค่ะ เราก็ต้องใช้เทคนิคของคนญี่ปุ่นมาผสมผสานด้วย เขาจะมีแบบชิฮัตสึจะเป็นนวดกดจุดใช้พลังงานในการรักษาเรกิเงี้ยค่ะ ตอนนี้ลูกค้าแบบเยอะมาก หนึ่งชั่วโมงก็จะประมาณ เจ็ดพัน เยน แต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะมานวดชั่วโมงครึ่งแล้วก็สองชั่วโมง ส่วนใหญ่จะเป็นคอร์สยาว หลักแสนอยู่ค่ะ ขึ้นขึ้นไป คนญี่ปุ่นถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้านี้เขาจะยอมรับเรามากกว่าค่ะ กว่าคนญี่ปุ่นนวดไทย ลูกค้าจะมีความคาดหวังว่าอยากนวดกับคนไทย แต่พอมาถึงหนูก็คือตัวเล็กนิดเดียว เธอจะนวดให้ฉันได้เหรอ แต่พอเราทำการนวดเสร็จ แล้วเขามาจับมือเรา เธอเอาแรงมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมาจับมือ แล้วหนูก็ <laughs> ค่ะ แค่บอกว่าค่ะ ทำให้เขาเซอร์ไพรส์ว่าฉันก็มีแรงนวดเธอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากที่ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ เราเป็นคนไทยมาทำงานญี่ปุ่น คนบ้านเราเนี่ยค่ะจะมองเราละว่าเธอไปทำอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ว่าเราไม่ได้ไปโทษใครนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากประกวดและอยากได้เหรียญก็คือเรื่องนี้เลย อยากลบภาพที่ไม่ดีไปนิดนึงก็ยังดี อาจจะเพราะเราแต่งงานกับคนญี่ปุ่นด้วย แล้วเราได้ย้ายมาอยู่ที่ญี่ปุ่น แฟนหนูจะเป็นครูสอนนวดไทยอยู่แล้ว แต่ว่าตอนแรกมาก็คือไม่ได้มีเงินทุนนะคะ แล้วเราก็ฝีมือนวดไม่ได้เลย แล้วภาษาญี่ปุ่นเราก็คือเป็นศูนย์ พอไปทำงานปุ๊บคืออยากจะร้องไห้ฉันพูดไม่ได้เลย ให้ลูกค้านั่งยังบอกบอกไม่ได้เลยว่าให้นั่งเนี่ยค่ะ ใครจะบอกว่ามาทำงานต่างประเทศแล้วสบายดูตัวอย่างไว้ก่อนนะคะ ความจริงแล้วนวดไทยนะคะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกต่างชาติเขาให้ความสนใจมานานแล้วไม่ว่าจะเป็นทางโซนยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะที่ประเทศไทยเนี่ยเรามีสถาบันเกี่ยวกับการสอนนวดได้เยอะแยะแล้วกรมพัฒนาฝีมือแรงงานหลักสูตรนวดไทยพื้นฐานหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนะคะแนะนำให้ไปเรียนเลยเพราะว่าค่าเรียนคือถูกมากแล้วก็อยากจะเป็นตัวแทนว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาสนใจแล้วก็ศึกษานวดไทยของเราหนูทำได้ทุกคนก็ทำได้อยากจะเผยแพร่นวดไทยไปแบบในวงกว้างๆไปอีกอยากจะสืบสานให้คนรุ่นหลังได้รู้อย่างเงี้ยค่ะ